จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งเป็นแหล่งธรรมะ มีพระอาจารย์เกจิชื่อดัง มีโบราณสถานที่น่าสนใจ มีธรรมชาติที่สวยงาม วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนคร พญาเต่างอย พญาเต่างอยตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะอำเภอเต่างอย ริมน้ำพุงจังหวัดสกลนคร พญาเต่างอยเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเต่างอย ต่อมาได้ให้ช่างปั้นจากศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม มาสร้างรูปปั้นเต่ายักษ์ไว้ รูปปั้นพญาเต่างอยตั้งอยู่ในสระน้ำที่ล้อมรอบไปด้วยรูปปั้นพญานาค และเต่าบริวารขนาดเล็กหลายตัว ลักษณะสำคัญของพญาเต่างอย คือเป็นเต่าขนาดใหญ่ เกล็ดบนหลังเป็นรูปพระเกจิอาจารย์ประดับตกแต่ง บนหลังพญาเต่างอยประดับดอกบัวปั้น ในดอกบัวมีพระของขลังต่างๆบรรจุไว้ พร้อมฉาบปิดแน่นหนา โดยมีความเชื่อว่าหากใครได้มาสักการะบูชาจะทำให้อายุยืนยาว มีโชคลาภกลับไป วัดถ้ำผาแด่น วัดถ้ำผาแด่นตั้งอยู่บนเทือกเขา ในตำบลหนองมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 100 ปี วัดนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้สามารถชมวิวทิวทัศน์รอบๆ มองเห็นตัวเมืองสกลนครและทะเลสาบหนองหาน มีการจัดสวนด้วยดอกไม้สีสันสดใส ต้นไม้ต่างๆ และน้ำตกจำลอง มีร้านกาแฟไว้ให้นั่งพัก สัมผัสธรรมชาติที่ร่มรื่น มีจุดเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานประติมากรรม แกะสลักหินทรายขนาดใหญ่ ที่แกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆ พระพุทธชัยยราชา พระพุทธรูปนาคปก มีลำตัวแบบพญานาคสีทอง ส่วนหางของพญานาคทอดยาวไปจนถึงภาพแกะสลักหิน วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นที่ตั้งของพระธาตุเชิงชุม ปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร โดยองค์พระธาตุนี้สร้างขึ้นมาเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์เอาไว้ ในส่วนของวิหารนั้น ภายในก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนที่สวยงาม นอกจากนี้ภายในวัดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เล่ากันว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองพญานาคที่จมอยู่ใต้หนองหานอีกด้วย ชาวสกลนครเชื่อว่าการสักการะพระธาตุเชิงชุมจะช่วยให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง วัดป่าสุทธาวาส วัดป่าสุทธาวาสตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ภายในวัดร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ มีพระอุโบสถที่สวยงาม ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้เคยเป็นกุฏิที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้มรณภาพ และยังเป็นที่ใช้การประชุมเพลิง พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ภายในวัดมีพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ก่อสร้างแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ประยุกต์ สร้างด้วยกระเบื้องดินเผา ภายในพิพิธภัณฑ์มีรูปหล่อของพระอาจารย์มั่นในท่านั่งสมาธิ และมีตู้กระจกบรรจุอัฐิของท่านที่แปลสภาพเป็นแก้วผลึกใสสีขาว ยกฐานสูงพื้นปูด้วยหินอ่อน พร้อมทั้งตู้แสดงเครื่องอัฐบริขาร รวมทั้งประวัติความเป็นมาของท่าน พิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้น อาจาโร พิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้น อาจาโร ตั้งอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพร ตำบลพนานิคม อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร วัดป่าอุดมสมพรเป็นวัดที่อาจารย์ฝั้น อาจาโร เกจิอาจารย์ชื่อดังสายวิปัสสนากรรมฐาน เคยจำพรรษาอยู่ โดยอาคารพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ภายในสวน ลักษณะตัวพิพิธภัณฑ์มีความงดงามของตัวอาคารที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นรูปเจดีย์ฐานกลม กลีบบัว3ชั้น ภายในมีรูปปั้นพระอาจารย์ฝั้น มีขนาดเท่ารูปจริง ในท่านั่งห้อยเท้าและถือไม้เท้าไว้ในมือ มีตู้กระจกบรรจุอัฐิ และแสดงเครื่องอัฐบริขารที่ท่านใช้เมื่อยามมีชีวิต รวมทั้งประวัติความเป็นมาตั้งแต่เกิดจนมรณภาพ วัดถ้ำพวง วัดถ้ำพวงหรือวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม เป็นวัดธรรมยุตนิกายฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งอยู่บนยอดภูผาเหล็ก ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด คือจังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดกาฬสินธุ์ ภายในวัดเป็นที่ตั้งของสี่สังเวชนียสถาน ที่จำลองมาจากประเทศอินเดีย ที่มีความโดดเด่นและสวยงาม มีพระมงคลมุจลิน พระพุทธรูปนาคปรก หน้าตักกว้าง 5 เมตร อีกทั้งยังมีพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์วันอุตโม พิพิธภัณฑ์เป็นทรงจตุรมุข2ชั้น ประดับด้วยหินอ่อนทั้งหลัง ชั้นล่างตกแต่งเป็นห้องแสดงภาพประวัติ และเครื่องอัฐบริขารของพระอาจารย์วัน อุทยานแห่งชาติภูพาน อุทยานแห่งชาติภูพานตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาภูพาน มีลักษณะโครงสร้างทางธรณีเป็นหินทราย เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ บริเวณที่ทำการอุทยานเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่นี่มีทั้งบ้านพักและลานกางเต็นท์อีกด้วย สถานที่เที่ยวที่ห้ามพลาดเลยก็คือผานางเมิน ซึ่งเป็นผาหินทอดตัวยาว เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม พระธาตุภูเพ็ก พระธาตุภูเพ็กเป็นปราสาทหินขอมโบราณ ตั้งอยู่บนยอดเขาภูพานตำบลนาหัวบ่ออำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร โดยการจะขึ้นไปชมความงามของปราสาทหินนี้ ต้องเดินผ่านขั้นบันไดไปถึงเกือบ 500 ขั้น แต่เมื่อขึ้นไปถึงแล้ว จะพบกับองค์พระธาตุโบราณ ตัวพระธาตุสร้างขึ้นด้วยหินทราย อยู่บนฐานศิลาแลง มีผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม หลังคาปราสาทเปิดโล่ง และด้านในประดิษฐานพระพุทธรูป ศิลปะแบบขอมเอาไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำที่สร้างอยู่ข้างพระธาตุ และศิลปะต่างๆ ที่สามารถมองเห็นได้ภายในพระธาตุแห่งนี้ ตามตำราการสร้างปราสาทของโบราณ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นศาสนสถานที่ช่วยให้เราได้ศึกษาศิลปะ และประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโบราณ พระธาตุนารายณ์เจงเวง พระธาตุนารายณ์เจงเวง เป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร พระธาตุสร้างด้วยหินทราย มีลักษณะปรางแบบขอมที่ส่วนใหญ่สร้างกันในสมัยนั้น ส่วนฐานก่อสร้างด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่ องค์เจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยม มีซุ้มประตูแต่ละด้าน ภายใต้ซุ้มข้างบนสลักรูปนารายณ์บรรทมสิทธิ์ ประดับด้วยลายกนกก้านขด บริเวณหน้าบันปราสาทพระธาตุนารายณ์เจงเวง จะเป็นภาพสลักศิวะนาฏราช สะท้อนให้เห็นความเชื่อของการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่ปะปนกับพระพุทธศาสนาในยุคแรกของภาคอีสาน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดสกลนคร เป็นสวนสาธารณะที่ติดกับบึงหรือหนองน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าหนองหาน กลางสวนยังมีบึงที่เรียกว่าสระพังทอง มีตำนานเล่าว่าเป็นบึงที่ชาวบ้านขุดขึ้นมา พร้อมพระธาตุเชิงชุม ซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญของจังหวัดสกลนคร ภายในบริเวณสวนประกอบด้วยสวนไม้ดอกไม้ประดับ สวนป่า สวนน้ำ สวนหิน สวนออกกำลังกาย และน้ำพุสูง มีทางเดินโดยรอบสวน เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนและมาออกกำลังกาย นอกจากนี้ยังใช้เป็นที่จัดประเพณีในเทศกาลต่างๆของจังหวัด ทะเลสาบหนองหาน ทะเลสาบหนองหานเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณอำเภอเมืองและอำเภอโพนนาแก้วของจังหวัดสกลนคร เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด นกน้ำ และเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญของประเทศไทย ประกอบไปด้วยเกาะน้อยใหญ่มากมาย มากกว่า 30 เกาะ เกาะที่ขนาดใหญ่ที่สุดคือเกาะดอนสวรรค์ โดยมีพุทธสถานโบราณภายในเกาะ ทะเลสาบหนองหานมีศาลาชมวิวและสะพานปูทอดยาวสำหรับชมทัศนียภาพรอบหนองหาน โดยเฉพาะในยามเย็น ที่นี่ถือได้ว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง